ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย อายุ 65 ปี ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กราบถวายบังคมลาถึงแก่อนิจกรรม ด้วยโรคมะเร็งตับ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี เขต ราชเทวี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 4:53 น.วันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องกิตยศประกอบศพ ณ ศาลาการเปรียญ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศโถ ฉัตรเบญจาตั้งประดับ ปี่กลองชนะ ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ 365 สำนักพระราชวัง ลงวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ณ เมรุวัดป่าโยธาประสิทธิ์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วันพฤหัสบดีที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 12 นาฬิกา เชิญโกศศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตรกาธาน เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
กรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้ง เป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสรรพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวสิมรักษ์อำไพ
ประวัติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ชาติกำเนิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2498 ณ ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบุตรีของคุณพ่ออิ่มเตียวิเศษ และคุณแม่พิษเตียวิเศษ มีพี่น้องทั้งหมด 14 คน ดังนี้ 1. นางสาวพรทิพย์ เตียวิเศษ 2. นายอัมพล เตียวิเศษ 3. นายชินวัตร เตียวิเศษ ถึงแก่กรรมแล้ว 4. นางสาวยุพิน เตียวิเศษ 5. นางสาวรัตนา เตียวิเศษ 6. นางสาวภัครัตน์ เตียวิเศษ ถึงแก่กรรมแล้ว 7. นางสาวมณีวรรณ เตียวิเศษ 8. จ่าสิบเอกไพโรจน์ เตียวิเศษ ถึงแก่กรรมแล้ว 9. ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ผู้ถึงแก่อนิจกรรม 10. นายธนาคม เตียวิเศษ 11. นางอนงพงาเกิดลาภ 12. เด็กชายอัธพงษ์ เตียวิเศษ ถึงแก่กรรมแต่เยาว์วัย 13. นายไกรสอน เตียวิเศษ และ 14 เด็กชายโอภาส เตียวิเศษ ถึงแก่กรรมแต่เยาว์วัย ประวัติการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนสตรีวัดระฆัง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย ขออภัยครับ จากวิทยาลัยครู บ้านสมเด็จเจ้าพระยา เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต เคมี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานรัฐ ขออภัยครับ ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต การสอนเคมี จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 20 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2519 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่วิทยาลัยครูสุรินทร์ พุทธศักราช 2524 ถึงพุทธศักราช 2527 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 พุทธศักราช 2528 ถึงพุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 5 ระดับ 5 พุทธศักราช 2530 ถึงพุทธศักราช 2532 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 6 พุทธศักราช 2533 ถึงพุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 7 พุทธศักราช 2536 ถึงพุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 8 พุทธศักราช 2539 ถึงพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 8 สถาบันราชภัฏสุรินทร์ พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ระดับ 8 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จนเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2558 รวมอายุราชการ 39 ปี ชีวิตครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ สมรสกับรองศาสตราจารย์สุรวิทย์ สิมรักษ์อำไพ ทั้งสองท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ณ บ้านเลขที่ 271 หมู่ 15 บ้านตาเตียวสามัคคี ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีบุตรธิดาซึ่งเป็นพยานรักด้วยกันสองคน คือ 1. แพทย์หญิงอัญญาณี สิมรักษ์อำไพ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดล ความชำนาญเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ป้องกัน แขนงอาชีวเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา 2. นายแพทย์สิทธา สิมรักษ์อำไพ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สมรสกับเภสัชกรหญิงกมลทิพย์ สิมรักษ์อำไพ มีบุตรีสองคนคือเด็กหญิงวรวลัน สิมรักษ์อำไพ และเด็กหญิงนันนพิน สิมรักษ์อำไพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ท่านเป็นมารดาผู้ประเสริฐยิ่งของบุตรธิดาทั้งสองคน ท่านถนอมเลี้ยงดูบุตรธิดาทุกคนด้วยความรักและความห่วงใย เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรที่คอยให้ความร่มเย็นแก่ผู้อยู่ใต้ร่มเงา สนับสนุนส่งเสริมให้บุตรธิดาได้รับการศึกษา มีวิชาความรู้ และสามารถรับราชการ มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง อันหนึ่ง ท่านคือแม่พิมพ์ของชาติ ผู้มีความรู้ความสามารถ มุ่งมั่น ตั้งใจ ถ่ายทอดวิชาให้แก่ศิษย์ มีจิตวิญญาณของการเป็นครูอาจารย์อย่างแท้จริง ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี มีไมตรีจิตที่งดงาม โอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลืองานสังคมส่วนรวม ทั้งทางโลกและทางธรรม และมีความชื่นชอบ รักในการประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ณ สถาบันหลักสูตรครูสมาธิ จิตตานุภาพ ศูนย์ศึกษาวัดบุรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุรินทร์อยู่เนืองนิดมิได้ขาด ท่านจึงเป็นที่รักเคารพนับถือของบุตรธิดา ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน และลูกศิษย์เป็นอย่างมาก นับว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ เป็นผู้ได้กระทำคุณความดี สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินับเป็นอเนกอนันต์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย วาระสุดท้ายบั้นปลายแห่งชีวิต ปกติแล้วผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ เป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มาโดยตลอด และเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ได้ตรวจสุขภาพแล้วพบว่ามีเนื้องอกที่ตับ จึงได้รับการรักษาที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี กรุงเทพมหานครเรื่อยมา อาการดูทุเลาดีขึ้น สามารถดำเนินชีวิตได้เป็นปกติ ต่อมาเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2563 รองศาสตราจารย์สุรวิทย์ สิมรักษ์อำไพ ผู้เป็นสามีคู่ชีวิต ได้ถึงแก่อนิจกรรมจากไป นับเป็นการสูญเสียเสาหลักของครอบครัว และต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ได้มีอาการป่วยกำเริบอีกครั้ง โดยมีอาการแน่นท้อง ท้องโตผิดปกติ จึงได้เข้ารับการพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี กรุงเทพมหานคร คณะแพทย์ได้ให้การรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่อาการดังกล่าวไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆเป็นลำดับ จวบจนกระทั่งวันเสาร์ที่ 9 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 4:53 นาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ได้สิ้นลมหายใจจากไปด้วยอาการอันสงบ ต่อแต่นี้คงเหลือไว้ซึ่งคุณงามความดี ให้ระลึกนึกถึงและอยู่ในความทรงจำตลอดไป รวมสิริอายุได้ 65 ปี 9 เดือน 10 วัน ขออำนาจแห่งคุณงามความดีกุศลบารมีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ ได้บำเพ็ญไว้และบุญกุศลราศีที่บุตรธิดาหลานและญาติมิตร ได้บำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่ดีงามมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงบัดนี้ขอจงเป็นพลวปัจจัยเกื้อหนุนดวงวิญญาณของผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภา สิมรักษ์อำไพ จงไปสถิตสถาพรอย่างทิพยสวรรค์ชั่วกาลนิรันดร์ด้วยเถิด โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้โปรดยืนสำรวมจิตสงบนิ่งเพื่อแสดงความไว้อาลัยในเวลา1 นาที ขอเรียนเชิญครับ ขอน้อมกราบอาราธนา พระครูโสพลธรรมรังสีเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ธรรมยุทธเจ้าวาดวัดป่าโยธาประสิทธิ์ประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ ขอกราบอาราธนาพระครูโสพลธรรมรังสีเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์วางดอกไม้จันทร์ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์จิรศักดิ์วิจักขณาลันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาท่านประธานในพิธีวางดอกไม้จันทร์ กราบอาราธนาพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์และสามเณรทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทน์ เชิญนั่งครับ เพื่อรับของที่ระลึกแทนคำขอบคุณจากคณะเจ้าภาพนะครับก็เรียนเชิญ ท่านได้ พักผ่อนนะครับ ก็คง ประดับเกียรติในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้นะครับ และ วงบรรเลง